นนทกจะตายนนทกได้สาพระนารายณ์ว่าจะเกิดใหม่ให้มีร่างกายใหญ่โต มีลายมือลายหน้า แล้วจะกลับมาแก้แค้นพระนารายณ์จึงรับคำสาปและกล่าวว่าจะตามไปเกิดใหม่เช่นกัน เพื่อที่จะได้ต่อสู้กันอีกครั้งสกันและพระรามชาติต่อมานกทกจึงได้ไปเกิด
อ่ะช่วยด้วยพญายักษ์ทศกัณฐ์กำลังโจมตีหมู่บ้านของเรา เราจะตายกันหมด งา อีนั่นตัวอะไรนะ ไม่ต้องห่วงทุกคน เดี๋ยวพระรามเด็กหนุ่มธรรมดาจากสวรรค์กับลิงคู่ใจของเขาจะจัดการเอง แล้วคนธรรมดาจะทำอะไรมันได้ล่ะ คนธรรมดาใช่ แต่เจ้าจ๋อไม่ หนีสุดชีวิตเลยทุกคนพระรามกับเจ้าจ๋อมาแล้ว ไปเลยหนุมานชาญสมรจงจัดการและขยี้ความชั่วร้ายไปให้หมดเลย อูกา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 